วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมนะคะ ขนมไทยโดยส่วนใหญ่นะคะ เรามาทำมาจากข้าวนะคะ หรือว่าแป้งนะคะ การใช้ส่วนประกอบต่างๆในการทำขนมนะคะ เราอาจจะใช้สีนะคะ ภาชนะกลิ่นจากธรรมชาตินะคะ ข้าวที่เราใช้ในการผสมนะคะ หรือว่าทำขนมนั้นเราอาจจะทำเป็นข้าวในรูปของเป็นข้าวเม็ด หรือว่าข้าวที่ทำเป็นสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าในรูปของแป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวก็จะมีทั้งแป้งข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาวนะคะ ที่เรามาทำเป็นขนมนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีวัตถุดิบอื่นๆที่เรามาทำเป็นขนมนะคะ อย่างเช่นมะพร้าวนะคะ ไข่ น้ำตาลนะคะ แล้วก็รายละเอียดที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ เราจะพูดถึง รายละเอียดของชนิดที่เอามาทำขนมนะคะ 1นะคะ ข้าวและแป้งนะคะ การนำข้าวนะคะ ในคนไทยเนี่ยเอาข้าวเนี่ยที่ไม่แก่จัดนะคะ อย่างเช่นข้าวที่ยังอ่อนนะคะ เราเรียกว่าข้าวเอาน้ำนมข้าวนะคะ นำมาทำเป็นข้าวยาคูนะคะ หรือปอแก่นะคะ แต่ว่าเปลือกข้าวยังเขียวอยู่นะคะ เอามาทำเป็นข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าที่เรา ทำมาเป็นขนมนะคะ อย่างเป็นข้าวเม่าคลุก ข้าวเม่าบดนะคะ ข้าวเม่าหมี่ หรือว่ากระยาสารทนะคะ ส่วนข้าวเจ้านะคะที่เหลือเนี่ยเรานำมารับประทานแล้วเรายังไปทำเป็นแป้งได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ อย่างเช่นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเราเอามาทำเป็นขนมได้หลายชนิดด้วยกันนะคะ แป้งข้าวเจ้านั้นเราก็เอาไปทำขนมประเภทที่เอามาผสมแล้วเอาไปทอดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ขนมที่เราเอามาทอดหลายๆชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่นกล้วยทอดนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ มาผสมกับกะทิหรือว่าไข่ไก่นะคะ แล้วก็เอามาคลุกกับกล้วยและนำไปทอดนะคะ หรือแป้งข้าวเหนียวนะคะ เอามาทำเป็นขนมนะคะ อย่างเช่นทำเป็นขนมด้วงนะคะ ซึ่งแป้งข้าวเหนียวนั้นจะทำให้ขนมนั้นมีความเหนียวหรือว่าขนมต้มนั่นเองนะคะ ขนมต้มนี่ก็ เอามาทำเป็นขนมนะคะ ที่ ราดกับน้ำกะทิหรือว่าคลุกกับมะพร้าวก็ได้นะคะ อันนี้ เป็น ส่วนประกอบที่เรามาทำเป็นขนม นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแป้งมันสำปะหลังนะคะ หรือแป้งมันสำปะหลังเนี่ยทำมาจากแป้ง ข้าวสาลีนะคะ ก็คือเอามาทำเป็นขนมนะคะ ขนมที่เราทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนั้น เราได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาตินะคะ ซึ่งจะทำให้ขนมนั้นมีความ เหนียวนะคะ หรือว่าความหอมนะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ มะพร้าวและกะทินะคะ มะพร้าวนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบที่เรามาทำเป็นขนมได้หลายประเภทด้วยกันได้หลายชนิดนะคะ เริ่มตั้งแต่เราทำมาเอามะพร้าวอ่อนนะคะ จนถึงมะพร้าวที่สุกแล้วมาทำเป็นส่วนประกอบของขนมหรือว่าเป็น ส่วนผสมของขนมต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมะพร้าวอ่อนนะคะเราก็เอามะพร้าวอ่อนนั้นมาเป็นส่วนผสมของขนมได้หลายชนิดด้วยกัน เช่น ขนมเปียกสาคูนะคะวุ้นมะพร้าวนะคะหรือว่าสังขยามะพร้าวอ่อนนะคะส่วนมะพร้าวทึนทึกนะคะเราก็เอาขูดนะคะมะพร้าวมาขูดนะคะเพื่อไปโรยหน้าขนมนะคะเราขูดให้ฝอยนะคะไปโรยในหน้าขนมได้หลายชนิดด้วยกันอย่างเช่นข้าวต้มผัดนะคะหรือว่าข้าวเหนียวนะคะเอามะพร้าวเนี่ยมาโรยให้ขนมนั้นมีความน่ารับประทานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเราจะเห็นว่า ขนมต่างๆนะคะที่เอามะพร้าวนั้นมาโรยนั้นนะคะอาจจะเก็บได้ไม่นานนะคะก็อาจจะเอามะพร้าวนั้นไปตั้งไฟนะคะหรือว่าตั้งในน้ำร้อนที่เดือดนะคะหรือเอาไปนึ่งนะคะเพื่อให้มะพร้าวนั้นเก็บได้นานนะคะคือขนมเราเนี่ยอาจจะทำตอนเช้าแล้วก็สามารถทานได้จนถึงตอนเย็นนั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะมะพร้าวแก่นะคะเราเอามะพร้าวเนี่ยมาขูดนะคะแล้วก็คั้นเอากะทินะคะเป็นส่วนผสมนะคะของขนมหรือว่าเอาไปราดในขนมต่างๆนะคะเช่นเราทำกล้วยบวชชีนะคะ หรือว่าเราทำกล้วยเชื่อมนะคะเอากะทิมาราดนะคะในขนมบางคนก็ไม่ชอบทานกะทิก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะการเอาขนมนะคะที่มีกะทิมาราดนั้นก็เราก็ต้องเอากะทินะคะไปตั้งไฟนะคะให้กะทินั้นผ่านความร้อนมันจะเก็บขนมไว้ได้จนถึงตอนเย็นเหมือนกับขนมที่ เราใช้ มะพร้าวไปโรยนั่นเองนะคะนี่คือประโยชน์ของมะพร้าวและกะทิค่ะ